สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่งตามที่เราสัญญากันไว้ครับ มีผลงานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องอสมเช่นเคยผลงานเพลงที่มีชื่อว่า นางฟ้าอสมภาคเหนือ ขอบคุณทุกภาพที่ ช่วยส่งมาร่วมลงในคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราชบุญอาจไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของเรา สวัสดีทุกคนนะเจ้า สุมข้าเจ้าอยู่ภาคเหนือนะเธอ ขอโอกาสได้นำเสนอเป็นบุญได้เจอหมอเอกจัดมา บอกว่าเป็นนางฟ้ามาเกิดช่างดีเลิศประเสริฐนักหนา พวกเราขออนุโมทนาสาธุด้วยนะนางฟ้ามาดี มีบุญได้ทำหน้าที่สร้างความดีบารมีด้วยศรัทธา บทบาทอสมนั้นนามีความเมตตากรุณากันไป ไทยภาคเหนือมีเก้าจังหวัด เราก็จัดบริการด้วยใจ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนงานเล็กงานใหญ่จัดให้ไม่รีรออสมนั้นคือตำแหน่ง ให้แสดงตามบทบาทนั้นหนอ นี่แหละนางฟ้าอสมนึกขึ้นมาแล้วก็ช่างน่าศรัทธา ครูบาศรีวิชัยเป็นชัยเถิดขอจงเปิดพรประเสริฐด้วยนะ ครูบาบุญชุ่มโปรดจงเมตตาลูกหลานลานนาให้สุขอุราเปรมปรีขอความดีที่เราได้สร้าง จงเป็นทางอย่าราร้างในนี้เป็นปัจจัยให้ไทยสามัคคีนางฟ้าภาคเหนือนี้สร้างความดีตลอดไป สดใสแท้ สดใสแท้ได้ดูแลน้องพี่สดใสแท้ได้ดูแลน้องพี่ทำความดีเพื่อพี่น้องพี่น้องของเฮานี่ให้อยู่เย็นบ่หลีกเว้น หลีกเว้นบ้านวัดหรือชุมชนสร้างกุศลกันไป ให้ภาคเหนืออยู่ดีเด้อ ขอแสดงความชื่นชม นางฟ้าอสมภาคเหนือทุกทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและก็เลือกทั้งหมดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ